คุณครูแก้วตา เสกพันธุ์ เกิดเมื่อวันที่ 26 กันยายน พุทธศักราช 2497 สมรสกับนายชัยณรงค์ เสกพันธุ์ มีบุตรธิดา2คนได้แก่ นายณัฐการ เสกพันธุ์ นายแพทย์นภที เสกพันธุ์
เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไปถึงแดนดินถิ่นใดนะใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก
ประวัติการศึกษา
จะเกรงกลัวฉันใด
ระดับประถมศึกษา
ใจเรานั้นแน่
โรงเรียนวัดสุบรรณนิมิตรจังหวัดชุมพร ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
ขอให้เธอมั่นใจรักจริง
โรงเรียนสะอาดพเดิมวิทยาจังหวัดชุมพร
รักเธอจริงแน่ใจขอยอม
ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ
ตัดใจรำลา
วิทยาลัยครูเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี
โอ้ใจรักเธอ
ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง
คิดถึงเธอ
วิทยาลัยครูเพชรบุรี
เฝ้า
จังหวัดเพชรบุรี
ครวญหา
ระดับอุดมศึกษา
โอ
วิทยาลัยครูบ้านสมเด็จเจ้าพระยา
้ใจ นะเอ
กรุงเทพมหานคร
ใหญ่ละเมอ ถึงเธอร่ำไป เมื่อดวงใจมีรัก มอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ
ประวัติการรับราชการ รับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม
ขอให้เธอมั่นใจรักจริง
พุทธศักราช 2521 ณ
ฉันจะยอมมอบกายพักพิง
โรงเรียนบางสะพานน้อยวิทยาคม
แนบอิงนิรันดร์
อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และย้ายมารับราชการ ณ โรงเรียนสะอาดพเดิมวิทยา เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2544 จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 13 ปี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทุติยาภรณ์ช้างเผือก คติในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ผลงานดีเด่นและความภาคภูมิใจในการรับราชการ พุทธศักราช 2552 และพุทธศักราช 2556 ครูดีในดวงใจ พุทธศักราช 2555 ครูสุดยอดแห่งปี พุทธศักราช 2556 100,000 ครูดี
หวังว่าเธอคงสุขดี อยู่ตรงนั้นเจอสิ่งดีๆฉันคงมีเพียงสิ่งเดียวทุกวัน มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาวมีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงเรื่องวันวานและฝันของเรา มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงและบ่อยครั้งก็ทำให้เหงา คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าแต่คิดถึงได้แต่คิดถึงสิ่งที่สองเราเคยมี
ชีวิตหลังเกษียณ พักผ่อน ออกกำลังกาย
เฝ้าแต่คิดถึงได้แต่คิดถึงนึกที่ไรก็ยิ้มทุกทีมีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยากให้เธอได้อยู่ตรงนี้คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ